มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใบเฟิร์นโพสต์แล้ว หลังถูกตำหนิตัวจริงหยิ่งมาก หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับนักแสดงสาวใบเฟิร์น อัญชสา ที่ล่าสุดนะคะถึงกับเครียดแล้วก็คิดมากจนนอนไม่หลับ ต้องออกมาระบายผ่านทางทวิตเตอร์ของตัวเองนะคะ เมื่อเธอถูกคนเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิว่าตัวจริงหยิ่งมากค่ะ โดยนักแสดงสาวได้ทวีตระบายความรู้สึกของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่า ขอระบายหน่อย วันก่อนมีคนเข้ามาเม้นว่าเจอตัวจริงหยิ่งมาก ซึ่งเอาจริงนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีคนมาพูดแบบนี้ เราเองก็ถามกลับไปว่าเจอเราที่ไหน เขาก็บอกชื่อร้านมาแล้วบอกว่ายิ้มให้ก็ดู ยังไม่ค่อยอยากจะยิ้มตอบเท่าไหร่ คือถ้าใครเคยเจอเราเองรู้สึกว่าปกติเราไม่เคยปฏิเสธการถ่ายรูปเลยนะ ถ้าไม่รีบจริงๆ ขนาดรีบบางครั้งยังให้ถ่าย เพราะเราเข้าใจว่าสำหรับบางคน การได้เจอศิลปินอาจจะมีไม่กี่ครั้งในชีวิต เราก็เลยให้ถ่ายตลอด ถึงวันนั้นจะโทรมไม่แต่งหน้าหรืออะไรก็ตาม เราก็เลยมาลองนึกว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันนั้นเราหันไปเจอเขาแวบหนึ่ง เราคิดว่าเรายิ้มตอบไปแล้วนะ แต่บอกตรงๆ บางทีเวลาเราไปไหนแล้วเจอคนยิ้มให้เราเองก็ทำตัวไม่ถูกนะ ถ้าเจอแล้วเดินมาขอถ่ายรูปเลย เราเองยังโอเค แต่พอบางทีเหมือนจะยิ้มให้เราก็ไม่แน่ใจอะว่ายิ้มให้เราหรือเปล่า หรือยังไงนึกออกปะ อีกอย่างวันนั้นอากาศร้อนมากๆ แล้วก็ทางร้านอาหารปิดหมด กว่าจะเดินเจอร้านที่เปิดก็คือหิวมากแล้ว เราก็เลยอาจจะไม่ได้สังเกตว่าคนรอบข้างมากเท่าปกติ พอเจอคำพูดแบบนี้ก็เฟลไปเลยเหมือนกันนะ เราคิดว่านี่เป็นข้อเสียของตัวเองอย่างหนึ่งที่แคร์คำพูดและก็ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป กลายเป็นว่าประโยคนี้มันติดอยู่ในหัวเราทั้งคืนเลย เรารู้สึกผิดที่ทำให้คนที่เจอเรารู้สึกแบบนั้น แต่ในอีกมุมเราก็คิดว่าเรามีเหตุผล แต่ก็สลัดความรู้สึกผิดทิ้งไปไม่ได้ สรุปนอนไม่หลับค่ะ ไม่มีอะไรหรอกจริงๆแค่บ่นเฉยๆ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครเจอเราแล้ว อย่าทัก อยากเข้ามาถ่ายรูป ก็เข้ามาเลยนะคะ ถ้าเราไม่รีบมากเราให้ถ่ายตลอด แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่งเหมือนกัน ที่มีวันที่ร้อน หิว อารมณ์ไม่ดีบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าเจอใครในสภาพที่ไม่พร้อมแล้ว ทำให้รู้สึกไม่ดีก็ต้องขอโทษนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ